และตอนที่ เราขึ้นเลเวลแปดสิบนะครับ มันก็จะให้อีกธงหนึ่งมาก็คือหน้านี้ อันนี้หน้า หน้าสองธงแดงนะครับ อ่า นี่หน้านี้ เห็นไหมครับ มี มีธงแดงธงหนึ่งเนี่ย ตัวเนี้ย แต่ผมเคลียร์แล้วมันก็เลยดำ เนี่ยให้เคลียร์ อันนี้ก็ต้องให้สามดาวทั้งหมด แล้วก็เข้า ไปเคลียร์ ธงแดงนะครับ รู้สึกว่าอันนี้ อันนี้จะ จะเข้าไปสอง เข้าวาร์ปนะฮะ ถ้าคุณเข้าวาร์ปผิดเนี่ย คุณจะเจอร้อยยี่สิบแน่นอน ตัวใสๆปิ้งเลย คุณตียังไงก็ไม่ตายหรอก ความแรงไม่พอ status เราไม่พอ เราไม่ถึง ให้เข้าวาร์ปเนี่ย เข้าสองหนึ่งสองสอง นะครับ เข้าวาร์ปอ่ะ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูแล้วกัน อ่า สาธิตเลยแล้วกัน อ่า เข้าไป ไปล้วนๆเลย <laughs> ถ้าเข้าผิดก็เจอร้อยยี่สิบใช่ไหม อ่า เข้า เข้า อะไรวะ สอง สองหนึ่งสองสอง สองหนึ่งสองสองนะครับ อ่า ปึ๊บ มันจะกระตุกนิดนึงเพราะผมอัดวิดีโอ เก็บตังค์ด้วยนะฮะ ไม่มีเวลากำหนดนะครับ อันเนี้ย ไปเรื่อย จนกว่าเราจะ ผ่าน ตัวเนี้ยเราจะเจอเลเวลเจ็ดสิบห้าอย่างเดียวนะครับ อ่า กระตุกมาก เนี่ยเห็นช่องวาร์ปไหมครับ เราเคลียร์พวกนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็เข้า ช่องที่สองนะครับ อันแรก ตีเข้าไป มาเยอะเหลือเกิน อ่า เคลียร์เสร็จแล้วเราเข้าช่องสอง นี่เลย เห็นไหม เราก็จะเจอเลเวลเจ็ดสิบห้า นะครับ แรกๆผมมาก็งงเหมือนกัน เข้าไปทำไมเจอแต่ร้อยยี่สิบ เข้าผิดวาร์ปนี่เอง ตีหมดทุกตัว